คนเนี้ยชื่อบอลติดโซเชียลมากๆ วันๆไม่ทำอะไรนอกจากกดโทรศัพท์ แต่บอลกลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเวอร์ ขับรถเปิดประทุน ใช้แบรนด์เนม กินหรูอยู่สบาย ได้เที่ยวรอบโลก เพราะอะไรน่ะเหรอ มีอยู่วันหนึ่ง ระหว่างที่บอลท่องโลกออนไลน์ เขาบังเอิญไปเจอคลิปแนะนำ Publisher App บอลดูจนจบ แต่ทำไม่จบแค่นั้น เพราะท้ายคลิปบอกว่า คุณสามารถสร้างธุรกิจผ่าน Publisher App ได้ง่ายๆ บอลสนใจแล้วทำการคลิกลิงก์ทันที หลังจากวันนั้นการท่องโลกออนไลน์ของบอลก็เปลี่ยนไป ว่าแต่บอลสร้างรายได้จาก Publisher App ได้ยังไง ผมจะเล่าให้ฟังครับ Publisher App ที่ว่านี้เป็น social commerce ในยุค New Normal ที่มากกว่า e-commerce ทั่วไป ครอบคลุมไม่ใช่เพียงแค่สินค้า แต่ยังรวมบริการโรงแรม สายการบิน หนังสือ อาหาร เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้ชีวิต บอลได้เลือกสินค้าและบริการของ Publisher App ที่เขาสนใจ แล้วนำลิงก์จาก Publisher App ไปโพสต์ผ่านโซเชียลของตัวเอง ทั้งใน Facebook YouTube Instagram TikTok รวมถึงเว็บไซต์ อยู่มาวันหนึ่ง เกตนั่งดูคลิปใน Facebook ไถไปไถมา ดันมาเจอโพสต์ของบอลที่ลงขายคอลลาเจน เกตสนใจแล้วสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลทันที หลังจากเกตชำระเงินเรียบร้อย บอลจะได้คอมมิชชั่นจากการขายโอนเข้าบัญชีแบบอัตโนมัติ เช้าวันต่อมา ฟลุกกำลังหาที่พักในภูเก็ตเลย search หาทาง Google เผอิญไปเจอโพสต์แนะนำที่พักของบอล ฟลุกคลิกเข้าไปดู จากนั้นทำการจองที่พักแล้วชำระเงิน คอมมิชชั่นก็โอนเข้าบัญชีของบอลอีก บ่ายวันเดียวกัน เอ กำลังเล่น TikTok ตามปกติเหมือนทุกๆวัน จนไปเจอโพสต์ของบอลที่ขายเครื่องสำอางจบปัญหาสิว เอสนใจ กดเข้าลิงก์ทำการสั่งซื้อแล้วชำระเงิน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นอีก สรุปคือ ถ้าเต้ซื้อจักรยานไฟฟ้าผ่านลิงก์ของบอลทางเว็บไซต์ อาร์มซื้อแผ่นเกมผ่านลิงก์ของบอลทาง YouTube ต้น ซื้อหนังสือผ่านลิงก์ของบอลทาง Instagram ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นในทุกยอดการสั่งซื้อ ยิ่งคนเข้าไปสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนมากเท่านั้น นี่แหละต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตของบอลดีดี สามารถสร้างรายได้เร็วที่สุดในยุคนี้ โดยไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว ที่สำคัญคือทำได้ง่ายมาก ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้ละ สนใจสร้างธุรกิจผ่าน Publisher App คลิกเลย